เฮ้ยทุกคน่
ใช
เอาเป้าเล็งหัวทุกตัวเป้าเล็งหัวเลยเราเป้าเล็งหัวนะเป้าเล็งหัว
เป้าเล็งหัวเล็งไม่ได้มันนอน
รอมาลุกแล้วลุกแล้ว
เอาเลยไหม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 หนึ่ง
แป๊บนึง
สามสามเราเอาเล็ง
ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
รอ
รอเดือน
แป๊บนึงมันนอน
เอา
เอาชัดเอาชัดเอาชัดเอาให้แม่นเอาให้คม
เอามันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้
มันยิงไม่ได้ ใช่
เล่นปลายิงตัวพี่เดี๋ยวพี่ยิงตัวปลาเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ยิงตัวปลาปลายิงตัวพี่
อ่ะ
โอเคพี่ยิงตัว Makkut นะเอามันยิงไป
โอเค โอเค
หนึ่ง
แล้ว
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
วันนี้ผมก็มีวิธีการหาเว็บ Free Fire เนี่ยแบบง่ายๆมาแนะนำกันนะครับ อย่างแรกนะไปที่หน้าเว็บ MVP Zone เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะ พอมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดไปที่เติมเงินเลยนะครับ ต่อไปก็กดไปที่ระบบเติมเงิน True Wallet แบบอัตโนมัตินะครับ และให้ทุกคนเนี่ยเติมเงินเข้าเบอร์นี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะได้เลขอ้างอิงนะครับ และให้เอาเลขอ้างอิงเนี่ยมากรอกนะครับ และรอประมาณ 1-5 นาทีนะครับ หลังจากนั้นกดที่เกมสุ่มของนะครับ และกดที่ตู้ 100,000 เพชรนะครับ มาครับรอบแรกจะได้อะไรนะ ได้ V-Con นะครับ ถือว่ายังไม่เกลือนะครับมารอบ2ครับ รอบ2ได้68เพชรนะครับ ต่อยาวๆครับ รอบ3ครับ รอบ3 68เพชรอีกแล้วนะครับโอ้โหออกบ่อยนะครับ มา รอบที่4 3,000เพชรคนดู ออกของโคตรง่ายและโคตรบ่อยนะครับคนดู หลังจากที่เราสุ่มได้นะก็ไปที่ดูของรางวัลทั้งหมดเลยนะครับ และให้เอาบัตรกันเลยนะตรงนี้นะครับ ไปเติมในเว็บเติมเกมได้เลยนะครับ นี่ครับก็กรอกไปแล้วครับกดยืนยันเลยนะครับ นี่นะเพชรเข้าแล้วนะครับ นี่ครับเพชรเข้าตัวเกม 3,862 เพชรแล้วนะครับ เห็นไหมครับคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชร Free Fire ราคาถูกเนี่ยก็สามารถสุ่มได้ที่เว็บ MVP Zone เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับ คือวันนี้ผมจะมาปลอมตัวเป็น PPCG เนี่ยไปแกล้งเน็ตหลุดในแรง 4v4 นะครับ ก็คือแบบในแก๊งก็มีพี่ปานครับ ช่อง RAF4EL นะครับ แล้วก็พี่มังนะครับ ช่อง Makkut นะครับ แล้วก็พี่เซมนะ ช่องไซโคนนะครับ
ไซโครนไซโครน
แล้วก็ผมนั่นเองนะที่ดังที่สุดในกลุ่มนะ PPCG นะครับ คือพวกผมเนี่ยทั้ง 4 คนอ่ะจะไปแกล้งเน็ตหลุดนะ คือใกล้ฝั่งนู้นเนี่ยยิงผมมาก่อนครับ ให้นำมา3สูตรเลยนะ แล้วพวกผมก็จะสวนกลับนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะครับ มาครับ ตอนแรกก็จะเล่นเป็น Desert นะ
ลองดีเซอร์ยืนนิ่ง
<laughs> ตอนแรกไม่ต้องซื้อปืนนะครับ ไม่ต้องซื้อปืน
โอเคโอเค
ปล่อยไว้ปล่อยไว้
ดูศัตรูก่อนขอดูก่อน
ดูอะไรครับ ดูอย่างอื่น
แรงแกนแรงแกนพาทุกคนแรงแกนแรงแกน
แรงแกนนะ
อันนี้คือกดแรงนะครับ ไม่ได้เล่นแบบเนี่ย คือกดสุ่มแรงนะ ไม่ได้สร้างห้องจัดฉากนะครับ อันนี้คือแรงจริง ๆ นะครับ
แรงแกนแรงแกนฝั่งตรงข้ามแรงแกนดูดิ
ปกติพีก็ทำบ่อยไม่สร้างห้องจัดฉาก
ไม่เคยทำ ผมไม่เคยทำนะคนดูจริงๆ
<laughs> เออเราเคยเล่นกันเองนี่
แต่คือไม่เคยทำนะไม่เคยเลยแต่ครั้งเดียว
ส่วนใหญ่สร้างห้อง ส่วนใหญ่สร้างห้องแล้วเล่นกันเองนะครับ
ตอนนี้ก็คือเราต้องรอเขานะ ก็คือแบบปลอมตัวเป็นแบบ PPCG 4 คนอะไรเงี้ย PPCG G G แบบ
เฮ้ยมาแล้ว
ก็มี PPCG
มาแล้วน้อง
มาแล้วมาแล้ว
จีนแดง 4 คนอะ
อย่าพูดเดี๋ยวมันได้ยิน เงียบไว้เงียบไว้
เงียบเงียบเงียบ
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเฮ้ยเดี๋ยวเขาได้ยินพี่มังเงียบไว้อึ๊บอึ๊บพี่แซม
เงียบเงียบเงียบ
โอ้โหวงบีบตายก็ไอ้มาแล้วมาแล้วมาเดินมาแล้วมาเดินมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมันจะเต้นใส่เราไหม
แล้วมันยิงหัวพี่แซมมันจะหัวพี่แซมพี่แซมจะสู้ขีด
เออเออเออ
พี่แซมสู้ขีดคนแรกเลย
โหโหโห มันใส่ยับมันใส่ยับ
มันต่อยมันต่อย
โอ้โห
เลย
อุ้ยเอาว่ะ
คนเดียวเก็บ
มันเต้นไก่มันเต้นไก่
แรงอ่ะไง
ไม่เป็นไรครับแล้วก็จะมีจุดใหม่แล้ว
คือ ยังไงเราก็ชนะยังไงเราก็ชนะเชื่อผมดีเนี่ย
แล้วถ้าแพ้ล่ะ
มีผมนะมีผม
เฮ้ยได้ไหมอะ
ไว้นะ
เท่าไหร่ให้3ใช่ไหม
ฮะ
ให้มัน3ใช่ไหม
ให้เขาถามก่อนแล้วค่อยสวนกลับไงเออ
ให้เขาสี่ไม่ได้เหรอ
ฮะให้สี่
ให้เขา
ก็ไม่ต้องทำครับเริ่มเกมใหม่เลย
ไม่เขาสี่คือ
PPCG สี่ตัวไง
<laughs> แล้วทำไมแบบมี BBCG จีนแดงสองคนนะใส่เกงอะไรก็ไม่รู้โอ้
นั่นดิคนงง
อ้าว อ้าวอ้าว
เออเออเออ
PPCG คนจนมาท้าคนรวย
เอาไว้ด้านนอก
โอ้ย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 มาครับ
ใช่
อุ้ย
คนจนแล้วคนโอ้ก็คนเรามันจนนะเนาะ
แต่จริงๆนะคือ
เกงลายหายไง
เอาจริงๆคือเสื้อนะใส่ได้แม่งโหดทุกคนเลยดูดิดูดิ
เอาไปตากอยู่
ดูดิเหมือนยังหมา
มา แล้วมาแล้วมาแล้วมานี่นี่
ยังเหมือนอะพี่บ่า
ไม่ยิง
มาเต้นนี่
อุ้ย
รอบนี้ไม่ยิงละ
เออ
เฮ้ยมันจะ
ไม่ยิงอ่ะ
เออเอ้
ต่อยพร้อมกันมันจะต่อยพร้อมกันมันต่อยพร้อมกันมันจะต่อยพร้อมกัน
ยได้หัวใจอีก เออเอาว่ะ
ไม่ต่อยกัน
โอเคมันจะต่อยพร้อมกัน
อยากยิงหัวจังเลยพี่ไม่คุณไม่ไหวแล้ว
นี่เอ้ยได้หัวใจ อยากยิงเหมือนกัน
ไอ้คุณมันมีคนใส่ไอ้คุณมีคนใส่
อุ้ย
รอครับรอครับ
ชุดพี่แซมไอ้คุณหัวพี่แซม
เอ้ยเฮ้ย
เอาสวนหัวไม่ต้องไม่คุณอยากยิง
ทำอะไรกันวะ
นี่มาให้หัวใจมาให้หัวใจ
ไม่ไหวแล้ว
ห้ามห้ามห้าม
อัน
เล็งเป้าแล้วเด้อ
ห้ามห้ามห้ามยิงห้ามห้ามห้าม
นี้ เอออย่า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 
อดใจไว้
เก็บมีดสั้นเก็บมีดสั้นในมือไว้อย่าอย่าใจเย็น
เฮ้ย
โอ
ใจเย็น
ทำไมอ่ะเขาทำอะไรกัน
เคโอเคโอเค เขามาเต้นไงเขารู้ว่าเรามาทำคลิปแน่เลย
เอเต้นเต้นเต้นไงเต้น เออ น่าจะรู้นะ
ดูชุดดิ
เออเออดูแบบโอ้โห
ไม่เพื่อน
มีคนใส่หัวพี่แซมด้วย
เอาเอา
ใครจะตาย
เอาเราตาย
เพื่อเอา
เราไง
โอเคพี่ว่าแผนเราได้ผลนะจริงเลยเดี๋ยว
เออ
อืม
เรา
ใช่
ได้หมด
ถ้าเราซื้อปืนเราต้องซื้อปืนอะไรอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
ไม่ตาที่สี่คือเราไปบุกเลยไงเราไม่ยืนอย่างนั้นมันยิงไง
ใช่ใช่ตาที่สี่
อ๋อ
ใช่ตาที่สี่เราจัดเลย
ไม่แล้วไม่มาบุกมาแล้วเราฆ่ามันวะเอาดีกันไหมฮามากเลยนะ
เอาปะบุกมาถ้ามายืนนิ่งๆเราฆ่าเลยปะเอาไหม
เออใช่เดี๋ยวมันก็ตีเราอย่างนี้แน่นอน
รอบไหนรอบนี้เลยเหรอ
ได้รอบต่อไปรอบต่อไป
เอาปะเอา เออตานี้ไปก่อนให้
รอบต่อไปเราจะยืนนิ่งเลยเหรอ
เออนิ่งๆหน่อย
เออเชื่อพี่ว่าได้ผลเชื่อพี่ดิ
มันฆ่าเรานะมันจะเอาแรงพี่เต้
เรา
เออเจ้าแรง
ก็ไม่ตาท้ายกันมันจะกดตีใส่เราก็ได้ตาท้ายไงเออ
เออ
เออมาเราต้องรอดู
รอเข้ามาครับรอเข้ามา
เราจะทดสอบนะ
สู้ต่อสังคม
ทดสอบสังคมฟรีไฟยุทธ
<laughs>
PPCG จะโดนยิงหรือไม่
มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่ง
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
เอ้ย
เอ๊ะ
เนี่ยนะชุดพี่แซมด้วยเขาใส่ชุดพี่แซมมา
เฮ้ยทุกคน่
ใช
เอาเป้าเล็งหัวทุกตัวเป้าเล็งหัวเลยเราเป้าเล็งหัวนะครับ
เบาเล็งหัวเล็งไม่ได้มานอน
เป้าเล็งหัว รอมาลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
เอาเลยไหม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 หนึ่ง
แป๊บนึง
สามสามเราเอาเล็งเล็ง
เอาเลยไหมหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
รอ
ลองดื้อ
แป๊บนึงมานอน
เอา หัวเอา
เอาชัดเอาชัดเอาชัดเอาให้แม่นเอาให้คม
เอามันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได
มันยิงไม่ได้
้
ใช่
เฮ้ยปลายิงตัวพี่ดิพี่ยิงตัวปลาเอางี้ดีกว่าพี่ยิงปลายิงตัวพี่
มา
โอเคพี่ยิงตัวแม่คุดนะเอาวันยิงไป
โอเค โอเค
หนึ่ง
แล้ว
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
มันยิงไม่ได้เห็นไหม
เอามันจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
อ่า ล่ม
ร้อยแต้มหนึ่งตัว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 ห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
การล่ม
หนึ่ง
ไม่เป็นไรตาหน้าไม่มัง
ตาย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 
เอ้ยตัวหนึ่งได้อยู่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 เฮ้ยไหวเอาเลยเอาเลยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ได้อยู่ดิ เอ อ
เอ้ยพี่ปาใจเย็นเอาไว้ได้เอาไว้ได้เอาไว้ได้ไหวยิงมันยิงมันยิงมันพี่ปา
คุณตายแล้วดิ
โอ้ย
มันเราไม่เก็บปืนมาเราไม่เก็บปืนมามันอยู่ไหน
เก็บปืนซ้ำเก็บปืนซ้ำเก็บปืนผมตายอ่าฮ่า
แล้วเราต้องตัดสินใจให้ดี
เอ้ย
เราแพ้แน่เราแพ้แน่
ไหม
ไม่แพ้ไม่แพ้ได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 ้เราไหว
ไม่นะ
เอ้ยข้างหลัง
แสบ
สวย
เอ้ย
พี่แซมเอาว่ะ
แน่แน่
บอกแล้ว
ไหนว่าจะเน็ตหลุด3รอบไงนี่มัน2 เองนี่
ไม่ล่ม ไม่เป็นไรไม่ล่มไม่ล่ม
ไม่ล่มไม่ล่มไปบุกเลยบุกเลยบุกเลย
ได้ มาดีมาตอนนี้ผมเล่น Desert เลย
มันละลอกมันละลอกมันละลอก
ได้เวลาสวนแล้วได้เวลาสวนแล้ว
เป็นอะไรดี
เป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้เรามีตังค์เยอะแล้ว
เปิดอะไรก็ได้เปิดอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมเล่น Desert ก็ได้ Desert กับซองแล้วกัน
อย่าลืมเซ็ตกรอกกันด้วย
โอเคเสร็จละ
จัดเลยจัดเลยจัดเลย เดี๋ยวมันกำลังมาเลยพี่อย่าเพิ่งโผล่ตัวนะมันกำลังวิ่งมา
ดัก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  โหพี่แซม
นั่นเจอตัวนึงสวย
หัวสองหัวสอง
ยิงพี่แซมแล้วนี่
สาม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 
สวยเก็บไว้พีบ้างพี่แซม
ลองซ้ายลองซ้ายลองซ้ายได้ได้ได้
ไปไหนไปไหน
เก็บไว้พีเขาเฉื่อยฉายบ้าง
ได้เลยได้เลย
ดาวหมดแล้ว
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
เกสวยถือว่าสุดยอดไป
เดี๋ยวชุบกันเดี๋ยวชุบกัน
อีกตัวนึงอยู่ฝั่งหลังอยู่หลังพี่แน่เลยไปไหนแล้ว
เลย
ใช่
ไหน
อยู่แถว สเกิร์ตเอ้ยอยู่แถวสเกิร์ตชัวร์สุดท้ายอ่ะ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปพีจัดการ
แถวปลาแถวปลา
จัดการมัน
ไปผมปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยว PPCG จัดการเองปล่อยเลย
เอาเลยเอาเลยน้องสองสุดท้าย
โอเคปล่อยแล้วกันอ่า
เนี่ยมันอยู่นู้นมันอยู่นู้นมันอยู่ไกล
เปิดศึก
เฮ้ยเห็น
เลยมันเรียกเรา
เปิดจุด
ไหมเห็นไหมเห็น
มันเรียกเรา
เปิดจุดเปิดจุด
ไหมมันล่อมันล่อมันล่อ
มันเรียกเรา เฮ้ยเพื่อนมันต้องอยู่แถวนี้
นี่ไง
พีเกิดแมปเลย
มันอยู่แถวนี้
เรียกร้องเรียกร้องเขา
เราไปย่อไหมเราไปย่อเราไปย่อ
เรียกร้องเขาเรียกร้อง
เอ้ย
เราความ
ถ้าเราไป
เดี๋ยว
สนใจ
ย่อย่อกับเราไหม
รู้ว่า PPCG มันโหดแค่ไหนดู หนึ่งหัวครับชิว
สองตัวสองตัว
กองทัพ PPCG ลุมถล่ม
อ่ะ
เอาอีกตัวนึงเอาหายฮะ
เออกองทัพ
กองทัพ PPCG
ในนั้น แหละในนั้นแหละแถวนั้นแหละเพราะว่ามันมีสองขึ้นไม่แค่สองขึ้น
ย่า
มันอยู่ในบนนี้หรือเปล่า
เออ
อยู่นะครับผมมา
อยู่ไหน
ไม่อยู่
หายตัวเฮ้ย
มันแอบมันแอบตัวท้ามันอยู่ฝั่งนู้นดิตอนแรกพี่อยู่ตัวนู้นฝั่งนู้นว่ะผู้หญิงอ่ะ
อ่ะ กล่อง ใช่ผู้หญิงตัวหนึ่งน่าจะอยู่ฝั่ง
มันแอบมันแอบ
แอบ
เล่น
โอเคเดี๋ยวคุณจะแ
แอบแอบ
คิดจะเล่นซ่อนหาเหรอคิดจะเล่นซ่อนหา
อบตาม
แอบเพื่อ
เหรอ
ก็มันจะเป็นราชาซ่อนแอบ
ไม่คุณแอบไปคุณจะรู้ว่ามันอยู่ไหนไง
คิดจะเล่นซ่อนหากับ PPCG ผู้นี้
แต่ตอนนั้นแหละ PPCG ลองเจอนั่นไงนั่นไงเห็นไหม
เจอแล้ว
นั่นไงนั่น
จริงด้วย
มาต่อย
ไงพี่จัดการ
ปิ้วหัวได้เทือก
กัน
กันวงกันวงกัน
ตายวอปิด
ยิง
เอ้ย
ไม่บังไม่บังปล่อยปล่อยปล่อยตายวอปิดเขาตายวอปิด ขังตายครับ
ไอจีพี่มาโคโน่ให้เอาไปอ้าวเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องผมขังตายขังตายครับขังตายแล้วขังตายแล้วปิดตายปิดตายแล้ว
ขังตายแล้ว
บ๊ายบายนะเพื่อน
ชิวชิวชิวขังตายขังตายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ลูกขังตายอ่ะบ๊ายบาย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  บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
ปิดตายปิดตาย โอ้ชิวเดี๋ยวตานี้พี่ปล่อยผมเลยเดี๋ยวผมบุกเดี่ยวโชว์ตาเนี้ย
ได้เลย
ได้
เดี๋ยวบุกเดี่ยวแบบ one shot สี่หัวโชว์อ่ะ
มือ PPCG
แล้วถ้าตายขึ้นมาล่ะ
ไม่ตายครับ PPCG ไม่เคยตายจำคำนี้ไว้คนดู PPCG
นี่ครับ นี่มันเป็น
นี่ไง
ไม่เคยตาย
สูตรเว้ย
มีสี่ตัวไงมีสี่ตัวเลยไม่ตายมี
มัน
ใช่
สี่ตัว
คือสูตรนะเอาจริงเนี่ย
เนาะ
ใช่ใช่
ใครอยากเก็บแรงก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะ
ใช่อยากเก็บแรงก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ
เออ
คือหลอกล่อ
หลอกล่อให้แบบ
ทำให้คู่ต่อสู้ตายใจ
PPCG มันปั่นแค่ไหนคนดูน่าจะรู้มาครับโผล่ขึ้น
ตายใจซะ
แต่พีจีมีสี่ตัวทุกคนเรียกเป็นตัวนะต้องเรียกเป็นตัว
มา โอ้โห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 แม่คุดนะแม่คุดทำไมพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันไม่บุกเลยเหรอ
เขาไม่บุกเลยเขาเล่นกว่าเรา
ตัวเป็นตัว
พี่แยกล่างมันน่าจะงงอ่ะยิงอีกตัวหนึ่งสรุปตัวไหนตายนี่มีสี่
ก็กลัวเราแล้ว
ใช่ใช่ใช่คือมังเขาแอบเลยเขาแอบเลย
ตัวนี่
เฮ้ยเขาแอบแล้วอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเขา AFK เหมือนเราเนี่ย
เฮ้ย
อ่าฮะนั่ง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 เขาเน้นดูหมดแล้วมา
เขาเน็ตหลุดเหมือนเราเขาเน็ตหลุดเหมือนเรา
ฮันเน่
เฮ้ย
เฮ้ยเขายิงผม
หนึ่งพี่มึงจัดการ
กลับ
หัวสอง
เอาจัดการเลยเหรอ
เขาได้รุมเราเขาได้รุมเรา
ทำไมไม่รอเขากันก่อน
ไปมังช่วยด้วย
ไหนมันไม่เห็นผมเลยพี่เจม
ไปแล้วเฮ้ยผมดาวเอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยเอาหน่อยผมยิงดาวสองแล้วตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวจะตามผมมันจะตามผม
ยาฮู
แจมยิง
เอ้ยเอาดิ
เฮ้ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
ต่อย ต่อยต่อย
พี่มังต่อยหมัดมวยหมัดมวย
ไอ้คนมันเจ็บมากมันขึ้นมาซ้ำพี่แซม
อีพิก้าอีพิก้า
พี่ปายิงพี่ปายิงพี่ปาพี่ปา
ต่อย ต่อย
สวย
เออเออ
เอาว่ะ
ตัวตัวตัวยาฮูตัวตัวตัว
โคตรเวอร์
เอ้ยเขา ในรุมหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเขาแกล้งในหลุด บอกว่าแบบตอนนี้พี่ไม่ต้องยุ่งเลยจะทำตอนนี้เขาคงไม่ทำตามเราแล้วแหละเขาคงแบบน่าจะยิงเราอ่ะ
แต่เขาทำตามล่ะ
เดี๋ยวเจอ
โอเค
ไม่ทำเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเรา
เขาก็เกินนะสามสกอร์แล้วแหละ
คือแบบเขาทำไงพี่แซม
ได้เวลา PPCG
แบบเข้าใจไง
ได้เวลาสวน
เดี๋ยว
โอ
ข้างบ้าน
เวลาส่วนน้องจัด้การไปเลย
ย
และผมอยากรู้ว่าพี่ปามีแฟนยังพี่
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
เป้าเกินไปเป้า
อะไรวะเนี่ย
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
ระวังล้มแล้วไม่มีคนชุบเด้อ
โย ไปชุบเด้อชุบเด้อ
ไม่ต้องห่วงครับมีผมอยู่
ลบแล้วเต้นไก่ดิ
เฮ้ย
ล้มแล้วเต้นไก่นะ
เขาแกล้งน่าจะแกล้งเหมือนเรามะน่าจะเหมือน
ไหนไปดู
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
เอา
ไปดูไปดู
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
เฮ้ยไม่
มันรวม พี่แซมยิงพี่แซมยิงตรงนี้
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปพร้อมกันไปพร้อมกันไป
ยิงตรงนี้
อยู่ในบ้าน
พร้อมกันทุกคนไปพร้อมกัน
สี่คน
โอ้ยมีคนอยู่หลังไอ้วอลกำลังยืน
อยู่ในบ้านสี่คนเลยพี่ระวัง
โอ้ย
ไปเข้าเลยไหมเข้า
นี่ไงมีคนอยู่ในมุมเนี่ย
โอ้โหนี่ไงพี่เต็มเลย
โอ้ยจะตายจะตาย เฮ้ยผมโดนหลังเฮ้ยพี่มัง
เฮ้ยไม่
ครับผม
ไม่ก็บอกแล้วว่า
เฮ้ยแต่ตอนนี้เรายอมแพ้เรายอมแพ้ดีกว่าเรายอมแพ้เขา
โอเคไปโอ้โหโอ้โห
เอาแต่เอา ออกเลยออกวงเลย โอ้ฝั่งนู้นแบบอยู่ในบ้านสี่คนเลยโดนสวนแบบตัวแตกเลยเมื่อกี้
เข้าไปยับเลยรถระเบิดนี่
เอ้ยเมาค้างเมาค้างเมาผมค้างเอ้ยเมาค้างเฮ้ย
เมาหนูต่อย
เมาค้างเมาค้างเมาค้างมันเกือบตายเกือบตาย
เกือบตายนะเกือบ้ตายนะเมาส์พันมือเมาส์พันคอ
เกือบตายแล ว
โอ้ <laughs> เมาพันคอ
ไอพี
ไป
หัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่ง
จีพยายามพีจีไปแล้ว
ให้ PPCG เข้าไปก่อนพี่เซม
หัวหนึ่ง
หนึ่งหัวหนึ่งหัว
ต้องต่อเลือดมันก่อน
เตะรอเตะรอ
เรารอไงเรารอไงเรารอเป็นไม้สอง
นี่เตะบอลเตะบอลรอเตะบอลรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยหัว
เราต้องต่อเลือด
มันอยู่บนบ้านพีจีมันอยู่บนบ้านพี่ปืนมันทะลุบนบ้านบนบ้าน
เห็นอยู่เห็นอยู่พี่ผม
อยู่บนบ้านเหรอ
บ้านบ้านนั่นแหละบ้านเกิดมันบ้านเกิดมันใช่มันดูมันมีทะลุเห็นไหมน่ะ
บ้านเกิดเหรอ
นั่นน่ะ
บนตรง โคโน่โคโน่มีคนทัก
บ้านเกิด
น้องจัดการ
เฟซออกมา มีกิ๊กทักเฟซมากิ๊กทักเฟซมา
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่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 
เฮ้เฮ้เฮ้
อยู่บนบ้านผมจัดบนบ้าน
มันเดินมาแล้วพี่มันอยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
มันอยู่นี่อ่ะพี่มาโคโน่ให้มาโคโน่ให้มาโคโน่ให้มา
เนี่ยอยู่ในบ้านพี่เซม
อ้าจะตายจะตายจะตายผมจะตาย
โคโน่ให้ พีจีตายช่วยเราช่วยเราช่วยเรา
โอ้สองตัวสองตัวสองตัว
ไป กองทัพพี
หัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวหนึ่ง
กองทัพแยกล่าง
อ๋อหัวหนึ่งแล้วเหรอหัวหนึ่งแล้ว
อ่าฮ่า หัวหนึ่งแล้วหัวหนึ่งแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
เกมไหมคุณมาช่วยแล้ว
โอเคโอเค
มันจะชุบเพื่อนมันจะชุบ
โอ้ต่อ
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
หนึ่งให้พี่หนึ่งให้
ซ้ำ
โอเครอ
ตัว
ก่อนซ้ำก่อน
ชุบรอชุบรอชุบ
ท้ายตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
ตัวท้ายอยู่นี่
มาน้อง
หัวแตกหัวแตกเย้
เย
้ ด
สวยีพีจีกองทัพชนะ
ตบมือตบมือ
ชิวอันนี้แรงนะครับแรงนะเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าเป็นแรงจริงนะเอาหัวกดออกเกม
ได้
แรงนะแรงนะคนตัดก็อย่าลืมตัดต่อแรงมาใส่ด้วยนะ
แรงแรงแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่โชว์ก่อนนี่ครับแรงนะนี่นะแรงนะแรง 4v4 นะนี่นะคนดู หรือถ้าเนี่ยถ้าใครอยากให้ผมมาทำคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมแบบกดไลค์เยอะขอสัก 5,000 ไลค์นะคนดูโอเคนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่แซมพี่มังแล้วก็พี่ปาด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เขาโกหกหมอครับ